สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ยิ้มเปื้อยยิ้มเปื่อย ขำเจ้าของพี่น้อง <laughs> เจ้าขำอีหยังว่าซั่น พอดีสาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปแรกลงไปเนาะพี่น้อง ก็เว้าถึงพี่ป๊อดผู้จัดการอ้ายแดงจิตรกรแม่นบ่ เพิ่นเว้าถึงเรื่องเพลงหัวใจคิดฮอดของบอสโจที่เอาเพลงเก่าอ้ายแดงจิตรกรมาฮ้อง แล้วบัดตานี้เพิ่นเว้าถึงเพลงนี้ แล้วเพิ่นจะปล่อยวันที่ 8 เมษายน แล้วเพิ่นก็เว้าถึงความคล้ายความเหมือนความคือกันในส่วนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับอ้ายแดงจิตรกร บัดตานี้เพิ่นก็เว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ย คือตำนานแห่งลูกทุ่งอีสานเพิ่นว่า สาวน้ำยืนเว้าคลิปนี้อยู่ในคลิปแรกที่เอาลงไปเนาะ เอาลงทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะ ปรากฏว่ามีผู้เพิ่นมาคอมเมนต์พี่น้อง มีผู้เพิ่นมาทักแบบนี้ สาวน้ำยืนก็เลยเกิดอาการจั่งใด <laughs> นี่พี่น้อง เพิ่นพิมพ์ว่าจั่งซี้ ในใต้คลิปน่ะ เพิ่นพิมพ์ว่าเป็นจั่งใดสาวน้ำยืน ชีวิตเมียน้อย ลูกสาวเจ้าจัดให้คักอีหลี เพิ่นว่า สาวน้ำยืนกะสิงงๆอะนะ ชีวิตเมียน้อยที่ลูกสาวเจ้าจัดให้คักอีหลี นั่งคิดอยู่สักแป๊บหนึ่งแหละ เอ๊ะ ถ้าลูกสาวก็ฮอกก็อยู่ ม.1 ขึ้น ม.2 จะขึ้น ม.2 เนี่ย บ่ทันได้เป็นเมียน้อยผู้ใดนะ ก็เลย <laughs> ลูกสาวก็มีอยู่ผู้เดียวก็เลยว่าเนาะ คิดไปคิดมา โอ้ พี่น้อง คิดออกแล้ว อีหล่าอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเอาเพลงชีวิตเมียเช่ามาฮ้อง ชื่อเพลงว่าชีวิตเมียเช่านะคะ บ่แม่นชีวิตเมียน้อย <laughs> ก็เลยว่า โอ้ย ข้อยอยากหัวเด้ ก็เลยนั่งขำอยู่เจ้าของว่า เออ อุตส่าห์คิดหาอยู่ตั้งดน แล้ว อ๋อ ต้องเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ชีวิตเมียเช่า อ๋อ เข้าใจแล้วบัดตานี้ ก็คือมีคลิปหนึ่งน่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งฮ้องชีวิตเมียเช่า มื้อที่มีโชว์พ่อลูก มีกลุ่มปิด มีโชว์พ่อลูก อุ๋งอิ๋งสตอรี่ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มี 2 คืนนะคะพี่น้องคะ แล้วบัดตานี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเอาเพลงชีวิตเมียเช่ามาฮ้องพี่น้อง ฮ้องแล้วพี่น้องฟังแล้วมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ โอ้ย จั่งแม่นม่วนพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นฮ้องม่วน ฮ้องได้แบบถึงอารมณ์ ถืกอกถืกใจ ลีลาเพิ่นสดใสสดชื่น แม่นบ่คะ ฮ้องเสียงมีพลัง เสียงสาดเสียงม่วน หลายคนเว้าเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ แล้วเฮียหน่อย หมอลำไอดอล เพิ่นเอาไปลงทางเพจพี่น้อง เพลงนี้เนาะ ความยาว 3 นาที 5 วินาที ที่เฮียหน่อยเพิ่นเอาไปลงทางเพจ เพจหมอลำ เพจเฮียหน่อยหมอลำไอดอลพี่น้อง เพิ่นก็เขียนแคปชั่นว่า มาม่วนแท้น้ออีหล่าน้อย ชีวิตเมียเช่าเวอร์ชั่นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพิ่นก็ติดแฮชแท็กชีวิตเมียเช่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละนะคะ พราวภัทรวดี หมอลำไอดอลเนี่ยละต่างๆนะคะพี่น้อง CR หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นว่าเพิ่นเอามาให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะ ปรากฏว่าพี่น้องเอ๋ย ถืกอกถืกใจ นี่
ขอบคุณนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา
แม่นบ่พี่น้อง มักหลาย ตอนนี้ยอดวิวทะลุ 2 ล้านวิวไปแล้วค่ะ ยังเดินหน้าต่อเนื่อง หลายคนยังบอกว่าดันต่อ ดันต่อ ดันต่อไป ดันให้ลูกสาวได้เป็น 10 20 ล้านวิวพุ้นว่าซั่น
จากบ้าน เสียงคนลือกันแรงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวก
ชื่อเพลงว่าชีวิตเมียเช่านะคะพี่น้องคะ ชื่อเพลงว่าชีวิตเมียเช่าค่ะ อันคิดอยู่ว่าชีวิตเมียน้อยจั่งใดน้อว่าซั่น โอ้ย จะแม่นคักเนาะ ผู้มาคอมเมนต์ก็ได้ อ้าว เพิ่นก็จะหยอกไปนั่นล่ะพี่น้อง ก็เมียเช่าเมียน้อยนั่นล่ะเนาะ เอามาคอมเมนต์กัน มาอ่านคอมเมนต์เบิ่งว่าหลายๆคนได้ฟังแล้วมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ แล้วพี่น้องได้ฟังแล้วมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ ชอบเวอร์ชั่นลูกสาวมากที่สุด ของแท้ใกล้เคียงต้นฉบับที่สุด เพิ่นว่า พ่อเพิ่นสอนลูกสาวว่าซั่นเนาะ ม่วนคักจ้ะ สุดยอดครับ ป๊าดว่าซั่น ออร่ามาเต็มเลยหลาน้อย เสียงนางแหมสุดยอดสะกดคนดู เพิ่นว่านะคะ พ่อโจอึ้งเลยจ้า เพิ่นว่าสะออนลูกสาวหลาคัก เพิ่นว่านะคะ เสียงน้องคล้ายเสียงแม่แดงพิมพา หลายคนคอมเมนต์แบบนี้ น่ารักมากๆจ้า น้องอุ๋งอิ๋ง ม่วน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 จ้า เพิ่นว่า เพลงนี้ร้องม่วน เพลงนี้ฮ้องม่วนคักจ้า อุ๋งอิ๋ง ว่าซั่นเนาะ เพราะจังลูกสาวปังปังจ้า อีหล่าอุ๋งอิ๋งของแท้ครับ เพิ่นว่า อีหล่า ตาฮักคัก เพิ่นว่าใส่ชุดนักเรียนว่าซั่นเนาะ เสียงดีมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยว่าซั่น อุ้ย คอมเมนต์พี่น้อง คอมเมนต์ขนาดนี้ สิบ่ให้ผ่าน 2 ล้านวิวได้จั่งใดเนาะ ทะลุ 2 ล้านวิวพี่น้อง เอาคลิปลงทะลุ 2 ล้านวิว บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ถ้าบ่แม่นของจริง ของแท้เนี่ยนะคะ <laughs> ถ้าบ่แม่นอุ๋งอิ๋งของแท้เนี่ย ทำไม่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ยอดวิว 2 ล้านนี่ อุ้ยเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งสวยน่ารักมาก สุดยอดมากค่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง เก่งมากๆค่ะ น่ารักสุดๆ เพราะมากๆ สวยขึ้นทุกวันจ้า เพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องคะ ม่วนแท้ล่ะ น่ารัก ว่าซั่น ชอบ ชอบมาก เพราะมาก ม่วนหลายจ้ะ เพิ่นว่าน่ารัก น่ารัก ม่วนจ้ะ เสียงดีมาก สุดยอดมาก เสียงไพเราะมาก ที่สุดคือที่สุด ก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะจ้า สะออนคัก เพิ่นว่า เก่งมากจ้าลูก น่ารัก เสียงเพราะมากจ้า ม่วนจ้า เพลงนี้สุดยอดค่ะ น่ารักเก่งมากค่ะ สุดยอดจ้า ว่าซั่น สรุปแล้วพี่น้องคะ คอมเมนต์มีแต่สุดยอดจ้ะ ม่วนจ้ะ บ่ม่วนจั่งใด ทะลุ 2 ล้านวิวไปแล้ว และยังไปอย่างต่อเนื่องพี่น้อง และยังไปอย่างต่อเนื่องพี่น้อง เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เป็นไดว่าซั่นเนาะ <laughs> ถามสาวน้ำยืนว่า เป็นไดสาวน้ำยืน ลูกสาวเจ้าชีวิตเมียน้อย จัดให้คักอีหลีว่าซั่นเนาะ เข้าใจแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> สะออนซั่นตั่ว สะออนนะ สะออนคือพี่น้องเป็นนั่นล่ะ ม่วนค่ะ ฟังแล้วฟังอีก เอ้า ฟังจักรอบแล้วพี่น้อง บอกมาเบิ่งล่ะ ไปฟังที่เพจของเฮียหน่อย หมอลำไอดอลเนาะ พี่น้อง ฟังจักรอบแล้วพี่น้อง สาวน้ำยืนนี่ <laughs> บ่ได้นับ แต่ว่าเกิน 20 พี่น้อง เกิน 20 รอบค่ะพี่น้อง เอาเว้าสู่กันฟังพี่น้องค่ะ เป็นข่าวดี อุ๋งอิ๋งของแท้ยืนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ